โอเค
สวัสดีครับผมนายธีรวิทย์ศรียัน
อืม
เป็นนักศึกษาอยู่วิทยาลัยเทคโนโลยีแหลมฉบังครับ ระดับปวส 2ช่างไฟฟ้า
เป็นคนที่รอดชีวิตเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ปีวันนี้วันที่
ที่ 7ครับ
วันนี้วันที่7นะ
กรกฎาคม
กรกฎาคมครับครบรอบ1 ปีแล้วครับ
ปีกว่า
ตอนนี้ร่างกายเป็นยังไงบ้างครับแข็งแรงดีไหมหรือเจ็บปวดอะไร
ร่างกาย ปกติครับมันปกติเหมือนเดิมครับร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิมครับ
อ่า แล้วมีอาการเจ็บหน้าอกตอนไหนบ้าง
หลังจากตื่นจากโรงพยาบาลก็เจ็บหน้าอกเจ็บ ประมาณเจ็บซี่โครงครับประมาณอาทิตย์กว่าเกือบ2 อาทิตย์ครับ
อืม
จากการปั๊มหัวใจ
อืมครับผม แล้วถ้าหากว่าวันนั้นเราไม่รอดเนี่ย จะมีใครเดือดร้อนบ้าง
ก็มีพ่อแม่ครับแม่น่าจะเป็นแม่ครับเพราะผมเป็นเหลือลูกคนเดียว คนเดียวที่เหลือ
เป็นลูกคนเดียวเนาะจ้าเออถ้าเราไม่รอดนี่คุณแม่ก็คงต้องอยู่คนเดียว ครับอ๋อครอบครัวเหลืออยู่แค่คนเดียว <laughs> โอเคแล้วอยากจะขอบคุณใครบ้างครับที่เรารอดชีวิตมาได้
น่าจะเป็นครูอาจารย์ครับเพื่อนๆแล้วก็หน่วยกู้ชีพทั้งหมดครับที่มาช่วยเหลือในวันนั้นครับ อยากให้ทุกคนครับมาเรียนเครื่องช่วยชีวิตครับ AED ครับอย่างน้อยก็ช่วยชีวิตผมได้คนหนึ่งครับ
อืม
ทำให้ผม กลับ มีชีวิตอีกครั้ง ตอบแทนพระคุณพ่อแม่ครับ
ครับ ขอบคุณครับ